เฮ้พุกเรามีอะไรจะให้นายดู
อะไรเหรอ
นี่ไงบุหรี่ไฟฟ้ากลิ่นใหม่เลยนะ ลองปะ
โอเคดิ เท่ดีอ่ะ ขอสูบมั่ง
พวกนายจะทำอะไรกันน่ะ
แค่ลองสูบบุหรี่ไฟฟ้า
อย่าหลอกตัวเองเลย นายรู้ไหม บุหรี่ไฟฟ้ามีสารนิโคติน ทำลายปอด เสพติดเหมือนบุหรี่จริง
แถมเสี่ยงไฟฟ้าช็อต น้ำยารั่วเข้าสู่ปอด มีคนเข้าไอซียู เพราะแค่ลอง
ถ้าเป็นเพื่อนกันจริง อย่าชวนกันไปพังเลย
ก็ได้เลิกก็เลิกว่ะ
เลิกก็เลิกว่ะ
เท่ที่แท้จริง คือเลือกสิ่งดี ๆ ให้ตัวเอง
บุหรี่ไฟฟ้าไม่ใช่ของเล่น อย่าหลงเชื่อภาพลวงตา
อย่ารอให้ร่างกายพัง ถึงจะเริ่มเข้าใจ
เพื่อนที่ดีต้องเตือน ไม่ใช่ชวนไปพัง
วันนี้เลิกดีกว่าพรุ่งนี้สาย
หยุดบุหรี่ไฟฟ้า ก่อนที่มันจะหยุดเรา